ดูนี่
ตัวเดียวกันแต่คนละมุมใช่ไหม
คนละมุมน่าจะคนละมุมของลุงเต่าตรงนี้
Black cap อัน นี้จะมุม อันนั้นดีกว่า
มาครั้งแรกไม่เจอนะเพิ่งเจอ
นกอะไรนะฮะไอ้
แคปเทนหัวดำ
blackcap
มาดูนี่ก็ได้นั่นนะไอ
Black cap
อ๋อ
เดนโอเคเลย
kingfisher
ครับ Kingfisher
เพราะมันเห็นข้างเลยเห็นปากไง
เออ นี่เออแม่น เห็นหลัง เห็นหมดเลยวันนี้
เป็นนกย้ายถิ่น
วันนี้เห็นหมดเลย
ครับผมตอนนี้ผมก็ได้ปา กลุ่มอาจารย์นะครับมาอยู่แหมฟังหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้ อาจารย์บอกว่าปะนกกระเต็นหัวดำ
มันเหลียวไปเหลียวมาเดี๋ยวก็เห็นปากเดี๋ยวก็
หรือ blackcap นะฮะ Kingfisher
Black cap
blackcap
black cap black ดำ
ฮะ
cap กับหมวกแก๊ป
หมวกแก๊ปนะฮะ
kingfisher
ครับ
ฮะ
ลักษณะของมันคือหัวจะเป็นสีดำนะครับเนาะ
ครับเหมือนกับก็ใส่หมวกแก๊ป
ครับ
โดยหมวกแก๊ปมันเป็นสีดำ
ครับ
มันเลยได้คำว่า black cap
ครับปากสีส้ม
ถ้าปากสีส้มถ้า
นี่เป็นนกอพยพช่วงหน้าหนาวครับก็ว่า
ครับ winter visitor
อ๋อฮะ
ดูที
ค่อนข้างจะหายาก
91
โอ้นี่คู่มือนะครับ
91 เนาะ black cap 143
หันไหมของไม่หัน
มันเป็นอันนี้ด้วยนะ สุชาติ มันเป็นสีเขียวนี่เป็นไอสีเขียวนี่เป็นไอ มานี่เหรอ passenger เหรอ เนี่ย มันอพยพผ่านด้วยนะมันไม่ค่อยเนี่ยมันพอมันจบมันจะไปต่อนี่ฮะ143นี่ฮะ
คือตัว 143อ๋อนี่
มันยังจะไปต่ออยู่แค่มาพักอยู่
กระเต็นหัวดำ
นี่
แค่ทางผ่านของเขา
ทางผ่าน
ครับ
passenger
ครับ
อยู่
กล้องผมซูมไปบ่ถึงครับเพราะว่ากำลังขยายจะสู้กล้อง
telescope ไม่ได้
telescope บ่ได้ครับนี่
อันนี้กล้องวิดีโอ
ครับกล้องวิดีโอมันจะได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่
มันขีดจำกัดคนละอย่าง
ครับ
ขีดจำกัดคนละอย่าง
นี่ฮะ ตะกี้อาจารย์บอกว่าอยากให้อนุรักษ์พื้นที่นี้ไว้ให้ดีๆนะครับเพราะว่า
ตัวนี้คือตัวที่อยู่ตรง มันไม่ใช่
สำรวจดูแล้วมันโหอุดมสมบูรณ์ไป
ริ้วขาวนะ
ตัวไหนเหรอยักษ์
ด้วยนกหลากหลายสายพันธุ์มากนะครับ
นี่คือริ้วขาวอ่ะ
อันที่แรกเราดูที่ริ้วขาว
ใช่ใช่ใช่อันนี้ไม่ใช่ใช่
ก็
แต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ตัวที่เขาดูข้างบน
เหรออ้าวคนละตัวกัน
คนละตัวกัน
บินไปแล้วเหลือแต่แซงแซวฝั่งนี้ ฝั่งแซวฝั่งมือ
นี่อ่ะเพราะครั้งแรกที่เราเจอที่ใต้ริ้วขาวเสา
แล้วก็
เสาโน่นโอ้
ไอ้นั่นไอ้เจ้านั่นไอ้นั่น
ที่ผมสังเกตดูคือนกมันตัวน้อยแล้วก็อยู่ในป่าไข่แบบเนี้ยครับ
เรานึกว่านกปากห่างไม่ใช่เว้ย
ใช่ป่ะนกปากหางเหรอ
แต่หมู่อาจารย์สามารถมองเห็นมันได้ แสดงว่าประสบการณ์แล้วก็ในเรื่องของการวิเคราะห์
คือเสานั่นอะเสาที่เรายืนนะ
นก ถือว่าสุดยอดครับ
อันแรก
การขยับเคลื่อนไหวที่
ตัวแรกแล้วก็ มองลงมาข้างล่างจะมีจุดขาวๆ
ผิดธรรมชาติของต้นไม้ใบหญ้า
มีข้างล่างอีก
ที่สันนิษฐานว่าจะเป็นตัวนกนี่
คือเมื่อก่อนเมื่อกี้นกตัวนั้นอยู่ตรงนั้น
จะต้อง
ตัวที่เรา
ไวครับ
มองครั้งแรกอะแต่ตัวเนี้ย
แล้วก็
กับตาแดงเกาะนิ่ง
ที่มองตะกี้มันย้ายมา
คอนิ่งเลยแล้วก็จ้องอยู่
ปาก ปลา ลองดู
สุชาติ ได้
ฮะ
ไปไหนล่ะ
ครับ
อ๋อใช่แล้วน่าจะ black cap ลืมไปผมก็นึกว่านี่นะพอดีเป็นด้านหน้าใช่ไหมเป็นด้านหน้าเนาะด้านหน้าหน้าอกมันเนาะ black cap อ่ะ
อ๋อใช่ใช่
คืออะไร black cap
นะ
อะไรที่ black cap
กระเต็น
Kingfisher black cap ไง black สีดำ
Black cap kingfisher
cap ก็คือหมวกแก๊ปที่มันคาใส่หมวกแก๊ปมันใส่อยู่ครึ่งอย่างนี้ไง
กระเต็น กระเต็นหัวดำมาแหละ
แต่เราเห็นด้านหน้ามันเนาะ
อันนี้ด้านหน้า
มันเป็น kingfisher เหมือนกันเป็นนกกระเต็นเหมือนกัน
นกกระเต็นนะฮะ Kingfisher
ไอ้เมื่อกี้หนังสือนกผมให้ใครไป
นกกระเต็น Blackcap นี่ฮะ
ที่ผมเบิกมาแล้ว
ช่วงนี้ก็ยังมีนกบินอยู่นะฮะ
หน้ารถอ่ะหน้ารถผมอ่ะ
ยังมีหันอยู่ หลังจากที่ กลุ่มอาจารย์อยู่ฝั่ง ปุ่นนะฮะเห็นนก เป็ดอยู่ฝั่งนี้แล้วก็เลยอยากจะมาดู
งาน ของ
ผมก็เลยปามาดูเห็นน้อยนะนี่เป็นบริเวณตี
ไม่เห็นปากห่างแต่เห็นมันก็สารนวลเต็มเลย
ป่าหังไม่เจอครับ
ยังไม่เย็นนะ แต่ว่าสารนวล หลายเป็นสิบ
ครับ นกที่วันนี้ที่อาจารย์คิดว่าเห็นแล้วมันเป็นนกเด่นๆที่น่าสนใจนี่มีนก
นี่แหละไอ้ black cap นี่กลับไป
อะไรบ้าง
นก อะไรนะนกเป็ดเทา
เป็ดเทาอ๋อ
เป็ดเทาเห็นตัวจริง
นี่ฮะเป็ดเทากับ
แต่ว่าเป็ดเทายังไอเดียไม่ได้ว่าเป็นพันธุ์จีนหรือว่าอินเดีย มันดูไม่ทันมันไปซะก่อน
ครับ นี่ฮะใช้กล้องส่องดูเอานะ
นี่นะนี่นะ
โอ้เนี่ยมันเพลินนะฮะ โอ้ ดอกเหลืองๆนี่ก็งามเหมือนกันนะครับโอ้
กระสาแดงกระสาแดง
ก็ดูตัวมันแดงๆอ่ะ
คอแดงๆแต่
คอแดงๆอ่ะ
กระสานวลข้างหลังนี่เป็นติบเลยนะ เมื่อกี้บินขึ้นมาเราก็ดูเหมือนนกปากห่าง นี่เกาะเด่นๆได้ตัวนึง นวลสานวลสองสามตัว
โอ้โหนี่ถ้าใจกล้องส่อง
โอ้เป็ดฝูงนี่ไม่ได้ถ่าย ยังเป็ดฝูงนี่กดบ้างเนอะ เดี๋ยวไปเปิดไล่เช็ค
มันโฟกัสไม่ได้เพราะมันมีหมอก
อ๋อ
ถ่ายยากเหมือนกันนะสำหรับ
ต้อง auto auto ก็ไม่ได้เนาะ
และอย่างนกที่อาจารย์พบนี่ก็จะไปบันทึกลง
เดี๋ยว
เป็นข้อมูลของ
ยังไงเดี๋ยวผมส่งให้ที่ผมเห็นนกอะไรบ้างเนาะ
กลุ่ม อ๋อได้เลยครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับโอ้ นี่ฮะ
เมื่อเช้ามีนกหัวขวาน
ครับ
ตากแคะคู่หนึ่งแล้วก็เจอกระลางหัวขวานสวยๆนะ
ครับ
เมื่อกี้ไม่ได้เห็นชัด
นี่ ถ้ามีรูปถ่ายด้วยก็จะขอบคุณมากนะครับอาจารย์
บางทีถ้าเราอยากรู้ว่าตัวไหนเราก็ไปเปิด
ครับ
Google ก็ได้
ได้ครับเดี๋ยวบอกชื่อมาก่อนก็ได้ครับ
จะบอกชื่อมา เพราะว่าผมไม่ได้ถ่าย
ครับ นี่
แต่ถ้าทีมงานมีภาพก็จะส่งมาให้
อ๋อ เวลาไปส่องนกนี่ถ้าเห็นปุ๊บวิเคราะห์ได้แล้วนะครับแต่บางทีบ่ได้บันทึกภาพไว้ก็ถือว่าเป็นการยืนยันข้อมูลเบื้องต้นว่ามีจริงนะแล้วก็ถ้าเป็นการวิเคราะห์จาก นักดูนกมืออาชีพแบบนี้ก็เชื่อถือได้ครับว่ามีอยู่จริงแน่นอน ขนาดผมหันตัวเป็นๆถ่ายรูปออกมาแล้วบางครั้งก็ยังแยกแยะบ่ออกว่ามันคือนกอะหยังนะฮะ แต่ตอนนี้เขาจะได้ข้อมูล จากผู้รู้จริงๆครับว่าหนองเล็งทรายเขาได้ชนิดไหนเพิ่มมาพ่องซึ่งตอนนี้ผม มั่นใจจริงๆแล้วคืออัปเดตลงไปแล้วคือ41ชนิด แต่ที่ได้ฟังอาจารย์อู้ตะกี้นี่มีแหมหลายชนิดเลยที่ได้เพิ่มมาใหม่เพราะฉะนั้นเขาจะได้ข้อมูล เก็บไว้เป็นข้อมูลของหนองเล็งทรายครับเป็นนกหนองเล็งทราย ถือว่า วันนี้ต้องขอขอบคุณ ทีมงาน ชมรมดูนกจากแม่เมาะ จังหวัดลำปางตัวนะฮะเดี๋ยวคลิปสุดท้ายในการอัปเดตนะฮะ เดี๋ยวผมจะขอสัมภาษณ์ คำแนะนำขอคำแนะนำจาก สมาชิกชมรมดูนกแม่เมาะคือคำแนะนำกับอัน หมู่เฮานะฮะพี่น้องจากอำเภอแม่ใจว่า เฮามีของดีแบบนี้แล้วควรจะดูแลรักษามันจะได้พ่องแล้วก็จะใจประโยชน์มันจะได้พ่องฮือคุ้มค่าแล้วก็ที่จะ ต่อยอดในเรื่องของการท่องเที่ยวการดูนกได้นะฮะเพื่อเป็นข้อมูล เอาไว้ให้เราได้พัฒนากันแล้วก็หลายๆหน่วยงานที่ต้องการข้อมูลเอาไปต่อยอดก็จะได้เอาข้อมูลนี่ไปแชร์กระจายช่วยๆกันครับบ่ว่าจะเป็นเขตทำลายสัตว์ป่าหนองเล็งทรายหรือว่าหน่วยงานไหนอยากจะมาขับเคลื่อนในเรื่องของการท่องเที่ยวในการดูนกในหนองเล็งทรายรวมทั้งจังหวัดพะเยานะฮะก็ นำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ได้ครับผม G-Folk ก็บ่ได้ห่วงข้อมูลแบบ เป็น อย่างใดนะฮะสามารถนำไปใช้ได้เลยครับผม เดี๋ยวถ้าจะได้เราไปเจอกันคลิปหน้าครับถ้าอาจารย์ดูนกกัน อิ่มหนำสำราญแล้วเดี๋ยวเขาจะมาขอความรู้เปิดแหมกำนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ